เออเราเป็นผู้หญิงเราจะมาอย่างนี้เรามันต้องสะบัดสะบิ้งนิดนึง
ไม่นะ เออ
เออ
เอ้ย
เอ อเออเออ
ไม่เห็น
ไม่ทัน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตั้งกล้องนะตั้งกล้องนะอ่ะ
ยืนด้วย
ยืนยืนเอายืนยืนยืน
ยืนเลยเหรอ
ไหวไหม ได้ไหมล่ะ
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
นางเขาสะดวกนาง ฮะ เออ
ไหนไหนไหนคนไหนแหกปากนะ
ผู้กำกับเยอะจังเลย เออเออ
ไหนไหนขึ้นมาโชว์ตัวอย่างให้ดูหน่อยสิ
มันจำไม่ได้นะ
ใครเป็นสารวัตร
นู่นสารวัตร
พี่ฝนเขาบอกว่าผู้กำกับเยอะจังเลยที่นี่เขาบอกเปล่าเขาเป็นสารวัตร
อ๋อเป็นสารวัตร
อ่า อ่า
เสียงน้องออมเหรอเมื่อกี้
เมื่อกี้น้องออมเหรอ?